สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องของผม นะ rideracing นะ บันเทิงสายหื่นๆ ก็ขอบคุณ ที่รับชมวันนี้ก็ มารับ ไอ้เครื่องมือที่เขา ยึดไว้อะเมื่อปี ที่แล้ว แต่ว่าพอถึงเวลาก็ศาลเขาสั่งคืนนะแต่พอดีพี่เขาหาให้ไม่ได้ หาคืนให้ไม่ได้เพราะว่าคนที่ ยึดไว้เขาไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว ไม่รู้ย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ คนที่มารับช่วงแทนเขาก็ให้ท่านรองเขาบอกว่าเดี๋ยวจะจัดหาซื้อคืนให้ก็ เนี่ย เขาซื้อมาให้แต่ก็ยังไม่ครบนะวันนี้นะ เนี่ยก็ได้มาเท่านี้แหละ ก็มันไม่ work เท่าไหร่แต่ว่า ไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่ตัวนี้มันก็ใช้งานได้ เอาไปเถอะแต่ ตัวนี้ก็ เปิดดูแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เครื่องมือเขา ไม่แข็งแรงเท่าไหร่หรอก แต่ก็เอามาใช้งานก่อน ก็ยังดีที่ ยังมีได้ใช้แต่ก็ยังไม่ครบขาดพวกประแจ ประแจแหวนประแจ อะไรนะ ประแจปากตายประแจแหวนประแจรวมอ่ะ ขาดอยู่ กับเหล็กกันยาง ก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจัดหามาให้พรุ่งนี้ก็ <laughs> โอเคแล้วก็ขอบคุณเขาด้วยว่าที่เขา พยายามแล้ว ถึงจะได้ไม่ดีที่สุดก็ โอเคล่ะตอนนี้ก็อยู่ ที่สภอ.นะสภอ.แถวบ้านนะ สภอ.ปึ๊บ ก็ขอบคุณ พี่เขาด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านรองเขาด้วยนะ ที่เขาจัดหา นำมา ให้ได้ใช้งานนะไม่ต้องไป ยืมเขาไม่ต้องไป เอาของเขามาใช้อีก ใช้ของอื่นนี้ มันลำบากนะต้องดูแลเขาถ้าใช้ของเองมันจะสะดวก เนี่ยก็ได้2ชิ้น2สิ่งเนี่ย ก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ รับชมคลิปของผมนะ ขอบคุณมากมายผู้ที่ติดตามแล้วก็ผู้ที่กด Subscribe หรือว่าผู้ที่ มีความประสงค์ดีที่ท่านรับชมก็ขอให้เจริญก้าวหน้ามั่งมีสีสุข เจอสิ่งดีๆมั่งมี เงินทองไหลมาได้มา เจอคู่เจอคนดีๆแต่ถ้าใครที่ประสงค์ร้ายมุ่งร้ายรับชมก็ขอให้ อย่าแต่เจริญก้าวหน้าเลยล่มจมภัยพิบัติ ฮะ อย่ามีความเจริญก้าวหน้าให้มัน <laughs> ตกอับไปเลย เจอแต่เรื่องร้ายร้ายภัยพิบัติทั้งปวงนะ รวมอยู่ที่ตรงนั้นน่ะ ก็ขอขอบคุณมากมายนะผู้ที่ประสงค์ดีที่รับชม วันนี้ก็ จบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับไว้ วันหน้าจะลงคลิปใหม่ รายการอื่นๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ต้นตะไคร้อย่าเพิ่งไปสับนะปลูกให้มันโตก่อนโอเค ก็ขอบคุณมากมายครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ rideracing ไม่มี limit ชีวิตเต็ม feeling ครับขอบคุณมากมายครับ เจิ๊บเจิ๊บ